สวัสดีครับ พบกับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้วันนี้ โอ้ยเมนูกบนะครับ มาทำเมนูกบ ที่บอกไว้จากคลิปที่แล้วนะครับ นี่กบก็ได้มาจาก น้องนะครับ ที่อยู่อำเภอกันทารมที่เปิดฟาร์มกบนะครับ วันนี้กำลังตามเครื่องเลย เครื่องก็มีตะไคร้ ข่าตะไคร้พริก หอมกระเทียม แล้วก็ใส่ขมิ้นนิดนึงนะครับ ใส่เกลือไปด้วย กำลังโขลกเลย วันนี้แม่หาเครื่องให้แต่เช้าเลย โอ้ทำอาหารต่างจังหวัดกว่าจะได้เครื่องเนาะหาเครื่องไปครึ่งชั่วโมงนะครับ อืม
เครื่องก็อยู่หน้าบ้านนะ
อยู่หน้าบ้านนั่นแหละครับ
แต่มัน
ผักที่เราจะ
มันจะ
เรียกว่าเอาะนะครับออกกบวันนี้ก็ประยุกต์นิดนึงตามสูตรของผม นี่ก็คือคิดเองที่ว่าใส่เครื่องแบบนี้เครื่องผัดเผ็ดนั่นแหละครับ แต่ไม่มีแต่พริกไทยอ่อน นี่ก็เป็นดอกหอมที่ปลูกเองที่ทุ่งนานะครับ แล้วก็ใบยี่หร่านี่ผักนี้พวกนี้ดีหมดเลยนะครับคือ ไม่ได้ฉีดยาปลอดสารพิษ นี่ก็ดอกแคข้างรั้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนี่แม่กำลังสับอยู่เลย สับกบอยู่ อ่าเดี๋ยวรอ เข้าที่เข้าทางแล้วเออเราจะมีใส่กะทิด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทำก่อน ใส่ขมิ้นไปไปนิดนึงเพื่อดับคาวอ่ะมาแบบอาหารบ้านๆเรานะครับวันนี้ จากเมนูนี้จะไปเมนูไหนต่อทีนี้ จากเมนูนี้จะไปเมนู จากเมนูนี้จะไปเมนูไหนต่อทีนี้ ก็จะเป็นปลาคอใหญ่แล้วมั้ง ลงมือเองครับวันนี้ ขอบคุณมือกล้องด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตามวนไปค่ะครึ่งชั่วโมงแล้ว
หาเครื่องเครื่องมันหายาก เพราะว่าเราไม่ได้ เป็นเขามัดไว้อะไรอย่างนี้ไปไปหาขออีกบ้านหนึ่งคาได้บ้านหนึ่งกับตะไคร้ได้บ้านหนึ่งแล้วก็ อะไรนะขมิ้นได้บ้านหนึ่ง ประมาณนั้น ดอกแคอีกบ้านหนึ่ง มันเป็นวิธีต่างจังหวัดที่เดินไปเก็บตามรั้วบ้านอย่างเงี้ย ได้เลย ไม่ต้อง บอกบอกแค่นั้นว่าเออไฮไนเดอร์ นั่นแหละครับ คือวิธี
อืม
การทำอาหารต่างจังหวัด แต่ก็ถือว่าถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นแม่ทำเองก็จะไม่ยุ่งยากอย่างนี้ เราก็อยากทำให้แม่เปลี่ยนอาหารคือใส่เครื่องให้มันเป็นกลางๆ
ใส่เครื่องเยอะ
ใส่เป็นกลางๆนิดนึงถ้าแม่ทำก็จะเป็นออกใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าก็ กินได้แล้วแม่ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสน้ำปลาแค่นั้น
แล้ว
อ่าแม่สับมาแล้ว
กบตัวใหญ่มาก
อืม
ตัวเบ้อเร่อเลยสองตัว
นี่เนื้อกบนะครับ ไม่ได้เอาหนังออกนะครับ
อ่า
ตัดเลย
เป็นชิ้นๆ
โอ้โห
ใหญ่
ๆ <laughs> เชฟเชฟ
เชฟหมอน
<laughs> เชฟหมอน <laughs> เชฟแม่หมอนอ่ะนี่ก็น้ำกะทิค่ะ
ครับแล้วก็ ลงกะทิก่อนเลย เคี่ยวกะทิก่อน สูตรนี้ คิดเองนะครับ เป็นการ ประยุกต์จากสูตรของแม่นะครับเพราะว่าแม่เขาจะ คั่วใส่ดอกแคคือถ้าจะให้ดีของแม่ก็ต้องเผากบก่อนเพราะว่ากันคาวแต่ว่าทีนี้เรามั่นใจในเครื่องเรา พอกะทิแตกนิดนึงก็ ลงพริก ครับ ใส่เครื่องเลยที่เราตำไว้ แม่บ่นอยู่ว่า ซอยตะไคร้ยาวไปหน่อย นี่จะใส่หัวกะทิไปเลยนะครับ พอปลาบ้าน
เหลืองน่ากินอยู่ สีสวยสีสวย
ๆอืม นี่นะครับเมนู ออมเอ่อเอาะกบเอาะกบ พวก รสดีหรือว่าผงเอ่อเราใส่ไปในนี้หมดแล้วนะครับเกลือ ก็เหลือแต่ พอมัน เข้ากับกะทิแล้วก็ลงกบเลย โอ้ได้เยอะนะเนื้อกบ เดี๋ยวเราจะเติมด้วยหางกะทินะครับ เดี๋ยวเราทำการคั่วก่อนตอนนี้ให้กบมัน สุกนะครับ หอมเครื่องนะ
หอมอยู่ มันจะจามเอาดิ <laughs> กลิ่นฉุนขึ้นมาเลย
อืม กลิ่นฉุนขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเติม พวกซีอิ๊วขาว เอ่อน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เติมเข้าไปแล้วก็ คั่วไปอย่างนี้แหละ
ก่อนนะ
คั่วให้สุกก่อน เพื่อให้มัน อะไรเขาเรียกดับคาว ตามด้วยซีอิ๊วขาว ให้มันมีกลิ่นหอมคั่วไปก่อน เราจะคั่วจนสุกแล้วเราจะเติมน้ำนะครับหางกะทินะครับ เราเติม หางกะทิแล้วก็ ได้ที่แล้วนะครับเราจะลงผัก แล้วก็มีผักครับมีลูกโดดด้วยดอกแค ใส่ลูกโดดไปเลย แช่น้ำเกลือไปแล้วดอกแค ใส่ดอกหอมไปด้วย ดอกหอม เรียกว่าออม อ้ออ้อ ออกกบ แล้วก็รอ โอ้สีสัน รอให้ผักยุบก่อนนะครับเราจะมาชิมรสแล้วก็ปรุงกันเลย ว่าเค็มจาง ว่ารส ชอบแบบรสแบบไหนก็ปรุง โอ้สีเนาะ ได้อยู่เนาะสี
ได้ได้น่ากินน่ากิน
อืม ถามไปมั่นใจไปเพราะว่าครั้งแรกที่เรามาทำแบบนี้นะครับลงเราลองเปลี่ยนวิธีการทำกับข้าวให้คนแก่กินบ้างในแบบ รสชาติกลางๆเราเองก็กินได้ครึ่งๆเจอกันครึ่งๆคนละครึ่งก็ลงไม่ทันวันนี้วันที่ยี่สิบ <laughs> ตื่นถูมาหกโมงห้านาทีเรียบร้อยครับเต็มแล้ว
อะไรนะ ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้ผักยุบ เราชิมรสชาติไปแล้วนะครับนี่พอ ผักยุบแล้วก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราและยี่หร่านะครับใบยี่หร่าโรยกะเพราไปเลย จะออก นี่ยี่หร่าโอ้ยาวเลย ปิดท้ายรายการ นี่สีสัน เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูเช้าวันนี้ขอบคุณครับที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ